ครับก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมได้มีปัญหาเรื่องเสียงผมเลยลงแบบนี้ให้ทุกคนได้รู้ว่าพวกเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเนี่ยครับหลังจากที่เราไปบุกหอคอยซอมบี้มานะครับแล้วก็ออกเดินทางกันอีกครั้งนะครับออกมาสักพักนะพวกผมก็ได้มาเจอหมู่บ้าน NPC เล็กๆนะครับแต่ว่าเนี่ยครับมันมีเจ้าตัวนี้นะครับบอสอะไรไม่รู้ตีแรงมากท้ายพวกผมก็จัดการพวกมันได้นะครับพอพวกผมจัดการบอสเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไกลมากก็มาเจอหมู่บ้าน NPC ที่แบบใหญ่มากๆเลยครับเนี่ยครับพวกเราก็ได้ไปเจอ diamond นะครับได้มาเยอะเลยนะครับในการลงเหมืองครั้งนี้ครับและสุดท้ายพวกผมก็ได้มาอยู่ที่บ้านเล็กๆที่ข้างๆมีหอคอย
นี่เหรอ
เฮ้ยเพื่อนเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เอาเพื่อนเข้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเข้ามาดิ ปักคอด้วย
กดรอ
หนูไม่มี
เฮ้ยมันมีกับดักนะอยู่เนี่ยกับดักนะเพื่อนอย่าเข้าไปห้องซ้ายอ่ะมีกับดัก เนี่ย
ไหน
ทีมนายชื่อ
เนี่ยมันคือกับดัก
จริง
เพิ่ง นี่เหรอ
เฮ้ยระวังกับดักนะมันมีกับดักนะทุกคน
นี่ไงทิ้งกูแล้วไง มาแล้วมา
ได้ของได้เลย ไม่มีน้ำยา
รูทก่อนแล้วกัน
นี่ไงรองเท้าวอริเออร์
อย่าเพิ่งรู้เพื่อนอย่าเพิ่งรู้
เฮ้ยรองเท้าวอริเออร์
อย่าเพิ่งรู้เพื่อน
เพื่อนรองเท้าวอริเออร์
อะไร ใส่ดีใส่ดีกูมีแล้วเอาเลยตั้มไปใส่ดิ
ไหนรู้จัก
ชื่ออะไร
มีวอลก้าด้วย
เออเฮ้ยมีเค้กไม่เอาไปวะ
ชื่ออะไรครับ แจก
เฮ้ยเต็มเลยเฮ้ยคาบุกิ
อะไร
แบบแจกกันอะ
เฮ้ยเฮ้ย
หมดยัง
โอ้
หรือว่าอย่าง
ปักไฟก่อนปักไฟก่อนดับแรกปักไฟก่อน
เอออย่าเพิ่งรูทอย่าเพิ่งรูท
ไม่ทำไมเพื่อนเล่นสนุก
มึงกับตัวรู้เลยเพื่อน
ไม่ใช่
มึงกับตัวรู้เลย
ปักก่อนเคลียร์ก่อน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูเข้ามาแล้ว
ปักไฟปักไฟวูมีสปาวต้อง
อุ้ยมันเยอะมาก
เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อยจะตีจะตี
ไหน
มันเยอะมาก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 
จะตีจะตีก่อน
ช่วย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 เพื่อนก่อนผมให้
ตีตีแล้ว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 เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ผมให้
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเพื่อนตีแล้วตีแล้ว
เฮ้ยเรามากันสี่แล้วเพื่อน
ปักไฟปักไฟ
อะไร
ทำไมเรามากันสี่นะทำไมเราตีกันสองคน
เออ
วันนี้ข้างนอก
อันนี้ข้างนอกข้างนอกเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
อันนี้ก็น่าจะข้างนอกเหมือนกัน
รีบทำดีกว่าอยากเล่นกับเพื่อนแล้วอะ
โอเค
ปักไฟปักไฟ
มาซีมาซีเฮ้ยมีของมีของ
ทำไมมา
เฮ้ยมินตรงนั้นมีสปาวกูเตือนแล้วเพื่อนโอ้โหสวย
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เพื่อนเรา
โอ้โห
ตีไม่เข้าตีไม่เข้า
เพื่อนอะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้โห อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ครบดี
ทิ้งเพื่อนอย่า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 ทิ้งเพื่อน
วิของดี
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
วิของดี วิของดี
เรียบร้อย
กู
วิ
กูไม่ทิ้งเพื่อนแต่เพื่อนอะทิ้งกู
อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกัน อย่าทิ้งกัน
เราตีมันได้เราตีมันได้เรา
อย่าทิ้งกัน
กูไม่ทิ้งเพื่อนแต่เพื่อนทิ้งกู
อย่าทิ้งกันดี
นี่เอาโดนอะไรอีกอะโดนอีกอะ
ไม่ก็บอกว่าประตู
อย่าทิ้งกัน เชื่อมั่นใจกันไว้
ไม่ใจเหรอเพื่อน กูตายแล้วเนี่ย
เอาตายเหรอ
นะพี่
เออ เจอเพื่อนเนี่ย
อุ้ย ทำไม
เพื่อนไม่เอากู
ไม่
ตาย
เลยอ่ะ
ช็อตเมื่อกี้คือมึงโดดเข้าไปแต่เพื่อนไม่งอยู่ด้านหลังหมดเลยหลังประตูหมดเลย
กูเห็นเพื่อนโดนไง แก
ที่มาได้นะเราก็อยู่ตรงประตูก็ได้นะหรือว่ามันมีปลาอะไรเหรอ
เล อ ปลาไหนอ่ะ
เฮ้ยทางไหนล่ะทีเนี้ย
มันเหมือนปลาอันนั้นเลยอ่ะเขาเรียกอะไรนะพวกแบบโพชั่นอะ
อือฮึ
อ๋อ อุ้ยบักมินอยู่ไหนนี่
นี่ไง
ไหน
มารอหน้าประตูเลยหนูรออยู่ตรงนี้มา
ปั๊มยามดิมึงกินข้าวดิ
ฮะ ทางไหนอะ
แม่ต้องมีคนโค้มให้กูนะกูขุดได้อยู่อ่ะเพื่อน
ยังไงอะ
มันอยู่ตรงไหนอะออนหนูเห็น
อ๋อ
เนี่ยตรงเลยตรงเลยอ่ะ
มันน่าจะอยู่ขวาปะขวามีปะ
ได้ไหมได้ไหมโคบได้ไหมเดี๋ยวไปขุดให้มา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 
ไปเลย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 
วื้อวัดใจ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 โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหว
เวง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 
เฮ้ยกูปั๊มก่อนนะเพื่อน
ไว้อยู่ไว้ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่
ไหวอยู่ใช่ไหมโอเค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 ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
กูไม่ไหว
ถอยมาถอยมาใครไม่ไหวถอยมาเปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนตัวได้ไปมามากูไปเอง
กูไม่ไหว กูไม่ไหว อุ้ย อยากตาย
โอ้โห
แล้ว
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยมันห้ามกินข้าวอ่ะ
มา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 กูจะขุดกูจะขุดแล้วกูจะขุดแล้ว เร็วๆเพื่อนมาคมหน่อยมาคมหน่อยมาคมหน่อย
มันห้ามกินข้าวอ่ะ
แป๊บนึงนะหนูเลือดน้อยว่ะ
แตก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  เคลียร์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 
มันอยู่ไหนอะ
กูมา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 
เคลียร์แล้ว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 
ไม่ได้ยินเสียงอีกอ่ะอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
มันอยู่ข้างๆเราเนี่ยแหละ
ยินดา
นี่ไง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 
ฮะ แป๊บนึงนะ
เฮ้ย อ๋อ
หมดยัง
เฮ้ยพิมพ์ปั๊มยาดิเพื่อนปั๊มยาดิ
ปั๊มปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะน่าจะเหรอ
มันยังมีอีกตัวนะ
มันอยู่ตรงไหนอะหา spawn ดิ
แต่เสียงโคตรหลอน
spawn อะ
ลองเปิด
อ่ะมันอยู่ตรงเนี้ย
ข้างบนดิลองเปิดข้างบนดิ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ข้างบนเหรอ
ไม่ใช่ข้างบนมันทำอันนี้
ห้องนี้ปะห้องนี้ปะห้องข้างๆเนี่ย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 
เรา อะไรเนี่ย
เออว่ะ
อุ้ยมีกับดักกับดักกับดักอย่าเพิ่งเข้าไป
นี่ไง ใช่
เฮ้ย
เออถูกละ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
ไม่รู้ตัวกูทะลุอ่ะ
อะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
แม่งพากันหลอนแล้ว
หรือว่าน่าตรงนั้น
มันอยู่ข้างบนเลยเว้ยเสียงอะเนี่ย
หรือว่ามันมีโอ้โหเสียงดังมากอะ
ใช่ใช่อยู่ข้างบนเลย
เดี๋ยวพี่
มีอะไรบ้างของ
พิมพ์เลย
ไม่มีเลยมีแต่แครอท
เออว่ะ ปะเราไปต่อ
เนี่ยมันแล้วเสียงมันมาจากไหนอ่ะ
ไปหาขนมินเหมือนมินมันตกลงมาอยู่ไหนก็ไม่รู้อะได้ยินเสียงอะ ใครโดนวะ
เนี่ยแล้วเสียงมันอยู่ไหนอ่ะตอนเนี้ย
บันไดบันไดเนี่ยบันได
ใครหาทางขึ้นเจอ
ห้องนี้เราเข้ามาแล้วเหรอ
นี่เนี่ย
ทางขึ้นอยู่ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยบันไดอยู่เนี่ย
ไหนนะ
อ๋อไปดีไปดี
อันนี้มันอยู่เนี่ยเออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
นี่เหรอ
อุ้ยมันลงมาเฮ้ย
เฮ้ยมันเดี๋ยวรอให้มันลงมารอให้มันลงมารอให้มันลงมาเว้ย รอให้มันลงมาเว้ย
มันลงไหมอะ
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ไปดูดิเพื่อนว่ามันเยอะไหม
ค่อยๆเล่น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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันมา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ฮะ
เยอะไหมอะดูดิ
แล้วสิ่งกูยืนหน้าเนี่ยนะเฮ้ยเพื่อน
โอ้ ยลงดีเรา
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
เสียง
เอาดิ
เนี่ย
อย่างนี้ เสียงโหยหวน
กูเล่นให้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 เฮ้ยอย่าทิ้งกูดิอย่าทิ้งกูดิเอ้า
อุ้ยโอเคโอเคโอเคกำลังไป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 อุ้ยไหวเพื่อนไหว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 
เอ้า เอ้า กูไม่ไหวเพื่อน
ไหว
ไม่ไหวไง
ไหว
ใครปิดใครปิด
ไหว
ไม่ไหวไง
ใคร
ไหว
คือเพื่อน
อุ้ยใครปิดวะ
ฮัลโหล คือเวลา
หมด
มา
กูไปช่วยอ่ะเพื่อนเพื่อนเอากูด้วยเว้ย เพื่อนเอากู เวลากูไปช่วยอ่ะ
อุ้ยฟ้าผ่าด้วย ขุดนี้ใครปิดอะไรโคตรแข็งนี่
ให้อุ่นเลยอ่ะอุ่นไม่ได้
มันทำไมแข็งอ่ะ เฮ้ย
อ้าวหลุมศพบักตั้ม
คือ
อ๋อ
เพื่อนไม่เอาผมเลยนะ
<laughs> ลืมศพจำ ไม่มีกูเว้ยคนเดียวที่ช่วยมึงเพื่อน
ไม่ กูเห็นอาเชอร์วิ่งขึ้นไปแล้วแม่งคืออะไรวะคือตัว
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่
แม่งหายปุ๊บกูรู้ว่านินจา
กูคือสายระยะไกลไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูอยู่เคียงข้างมึงเพื่อนจนวินาทีสุดท้าย
ใช่เหรอ
ใช่เพื่อน
ไม่เพื่อนกูคือสายระยะไกลไงกับมีดเห็นไหมเวียดเนี่ย
เมื่อกี้
เดี๋ยวกูเล่นเอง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 
กูว่าไม่ใช่นะเมื่อกี้
มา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  one two three โอ้โหแม่งเต็มเลยอ่ะเพื่อน <laughs> มันเต็มเลยอ่ะ
ช่วยอยู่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 
ไหวไหมไหวไหมวิไหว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 มาเลยมาเลยมาเลย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
วิวิมาคบหน่อยเพื่อนกำลังตี
มาแล้ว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 
คบหน่อยคบหน่อยคบหน่อย
ดีไปดีไปเพื่อนดีไปดีไป
วิคบหน่อยเฮ้ยมันจะทุบกูนั่นไง
เพื่อนให้อยู่เพื่อนมีกูแล้วไว้ใจกูได้ไว้ใจกูได้เพื่อน
กูทุบอยู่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 
ลินดา
ไว้ใจกูได้
เอามีคนตุย มีคนตุย
ไว้ใจกูได้ไว้ใจกูได้เอ้าลินดาไอ้หนีตาย
อ้าว
ไอ้หนีตายแบบเงียบๆ
อ้าวตายได้ไงอ่ะ
โหไม่ร้องอ่ะ
ตายได้ไงอ่ะ
ไอ้หนีไม่แบบไอ้หนีแบบไม่ทันได้รอเลย รอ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 
เออรอเพื่อนรอเพื่อน รอเมดก่อน
ว่ามันเกิดมาด้านหลัง
ที่จริงคลิกขวาอยู่เตียงนี่ก็ได้นะเว้ย
วิสาที่ไม่ได้วาดเวทนะตัวนี้
เนี่ยคลิกขวาอยู่นี่ก็ได้นะเว้ย
อย่าลืมคลิกเตียงด้วย
แล้วหนูก็ลืมเช็ค
เนี่ยคลิกขวาอยู่นี่ก็ได้เนี่ย
เออกดเตียงได้นะกดเตียงได้นะเดี๋ยวไปเกิดไหนไม่รู้นะ
เตียง แป๊บนึง
ไม่คลิกขวาอยู่นี่ก็ได้เนี่ย
ไหน
เตียงเรายืนอยู่เนี่ย
โอ้ยหนูโดน
เออจริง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 
อ๋อเออ ฉลาดนี่
แครอทได้ใช้เหล็กได้ใช้
เคลียร์ของก่อน เช็คเต็มตัวกันเลยตอนเนี้ย
ถ่านได้ใช้ไม่เหล็กไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยขุดใหม่ได้
ไม่นะหนูนะ
โอ้โหเสียงมันนัวมาก
ไม่นะ
ขอส่องหน่อยดิ
มันเสียงมันอยู่ข้างบนเหรอใช่ไหม
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีอุ้ย
หนู
โอ้โหเพื่อนกูนี่หว่าไอสัตว์เอ
เฮ้ยอะไรอ่ะเจอกับดัก้
ย
กดได้ไหมเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีเหรอมีเหรอ
อยู่นะอยู่นะ
ไหนไหนบอกตำแหน่งด้วยเพื่อน
อยู่ซ้าย
โอเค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 
ซ้ายนะ
โอ้โห โอ้โหเพื่อน
ซ้ายนะ
โอ้โห
โอ้
เยอะ
โอ
เฮ้ยโอ้ยมันพิพิษโอ้โห
้
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เพื่อนมันเหมือนที่คุยกันมันไม่เหมือนที่คุยกันมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ตัว สวยสวยตุเย่ตุเย่ ตุเย่ไหม
เฮ้ยอยู่ใคร
ทำไมเป็นกูที่แม่งแบบ ตายวะ คือจริงผมไม่ได้อ้างนะคือสายผมมันแบบมันอ่อนแอสุดแล้วอะอย่างเงี้ย
โอ้ย อยู่
ใครยังอยู่วะน่ะ
กูช่วยมือตีช่วยอยู่เพื่อน
แข็งแกร่งจัด
ก็มองกัน
มือตีช่วยอยู่
ตี ตี
อยู่มัน
ตีตุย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 เฮ้ยมันติดพิษตั้มมึงถอยมาดิ
สวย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  โอ้ย
ลินดาออกจากใต้เตียงมันลินดาไปหมอบไปอยู่ในนั้น
ไม่รู้
รอกูโดนบายอ่ะ
มันติดพิษเพื่อนระวังนะ ไปไม่ได้
มึงดูลินดาไม่แอบอยู่ใต้เตียงอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้หือ
เมื่อกี้เข้าไปอยู่ได้ยังไงวะ
เขาเข้าไป
ทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้มีคนผลักไปแล้วมันก็เข้าไปอยู่ข้างในเลยอ่ะ
ทำไงอ่ะ
โอ้ยเฟียวอ่ะ
นอนอยู่ใต้เตียงนอนหลบมันเฉยๆอ่ะ
มีขวานะขวานะ
โคตรเดือดอ่ะ
ขวานะ
ตอนนี้โคตรเดือดโคตรอันตรายอ่ะ
กู
อยู่ไหนกัน
จ้วง
มาล้างแค้นมันแล้วเว้ย
จ้วง อุ้ยโอ้โหติดพิษโอ้โห
โอ้โดนพิษ
เฮ้ยมันลงมาอีกหนึ่งมันลงมาอีกหนึ่งมันลงมาอีกหนึ่ง
เดี๋ยวปั๊มก่อนปั๊มก่อน
ตาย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 
สวยสวยสวย
เฮ้ยมันติดพิษแล้วมันกินอันนี้ไม่ได้อ่ะ มันกินข้าวไม่ได้อ่ะ
กูวางเค้กให้กูวางเค้กเพื่อน
กูจะตายกูจะตายกูจะตายนะ
ปั๊มเค้กนะเค้กตรงเท้าอุ้ยหลังหลัง
เฮ้ยเมื่อกี้ลมมาไหม
กูจะตายนะ
อุ้ยหลังก็มานะเพื่อนหลังหลังมา
ทำไมมันบางขนาดนี้วะ
โอ้โห โอ้โหขอกินก่อน โอ้โห
อ๋อทำไมอ่ะใครเปิดประตูไว้ใครเปิดประตูไว้
มัน
เล่นให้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 
มี ปิดปิดปิด
กูมันแรงมากเลยนะตัวเนี้ย
กินเค้กก่อนเลย สวยสวยสวย
ไอ้คาบุกิไม่เท่าไหร่วะคาบุกิอะ
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตาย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 
อุ้ย อุ้ย
หนูขอฮิวเลือดตัวเองก่อนไม่ไหวละ
อื้อ
นี่เค้กตรงเท้าเนี่ยเค้กอ่ะ
ทำไมเป็นเรา
กินได้กินได้
ธนูทองได้มาด้วย
มืดตึบอ่ะ
ช่วยมือ
วิเราไปทีละ ห้องเราไปห้องไหนก่อน
นี่ห้องด้านหน้าเลย
มันโอ้โหมันแรงมากเลยอ่ะทำไมมันแรงขนาดเนี้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ เขี่ยเขี่ยเขี่ยโอ้สบายหูมากโอ้มาอีกแล้ว
วิสาวิสาจริงๆวิสา
วิสาเหรอไม่ใช่สะ
เฮ้ยของหนู
ตามเพื่อนบ้างนะ เอา
เออกางเกงหนู
เออ
ตามเพื่อนบ้างนะนำเยอะละ
หมดพอดี เดี๋ยวให้รอกางเกงหมดแล้วกัน
มีแอปเปิล
โอ้ยมันอยู่ข้างบน ไปไปไปเดี๋ยวกูไปเองเฮ้ย
เออตกบันไดเหรอ
อุ้ยเฮียละคน
ตกใจ
เฮ้ย
มืดมากอุ้ย creeper ด้านหลัง
ปักท็อตก่อน
creeper ด้วยเหรอ
โอ้โหโอ้โหลง
ปักให้หมด
ไหนอุ้ยโอ้โหเยอะนะเพื่อนถอยก่อนไหม
ปักให้หมดอุ้ยเอ้า เอ้า
เพื่อน
อยู่ไหนเนี่ย
เพื่อนมันมี creeper ด้วยเรียบร้อยตายกันหมดปะน่ะ
ลงมาลงมาลงมา
อยู่ไหนอ่ะ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนล่อมันมาดีกว่า
ลงมาลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลง
มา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 ซัดได้ตอนนี้ซัดได้สองตัวสองตัวไหวไหวไหว
มันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
ซัดเลยซัดเลยเฮ้ยระวัง
โอเคละอ๋อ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 เออ
อุ้ย อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
โดนผิด
ผิดหรือเปล่าผิดหรือเปล่า
กูมันแรงมากเลยอ่ะมันเข้ากูแบบเข้า 100%อ่ะ
อันนี้ไปกิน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 
เดี๋ยวกูตั้งเค้กให้นะเพื่อนตรงนี้นะ
เออไปทีละนิดเลย
เวลาใครอยากปั๊มยา
มาเราแบ่งเค้กแบ่งเค้กกัน
สวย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 
นี่เค้กอยู่นี่
แบ่งเค้กกัน
เล่นให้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 
เราว่ามันลงมาก็ได้ไหมหรือว่าข้างบนเลย
เออ ไม่รู้ว่ามี spawn หรือเปล่าข้างบนอ่ะมีหรือเปล่า
เฮ้ยลืมกดนอนลืมกดนอน
นอนดิ
เดี๋ยวไปเกิดที่อื่น
อุ้ยมี spawn เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมี spawn เราต้องเคลียร์ spawn ก่อนนะ
ได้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 ไปโคเอฟทีมนี้ไปโคทีมนี้
ใช่ใช่ใช่ต้องเคลียร์ spawn ก่อน
เฮ้ยมีขวานด้วยอะชอบ
เล่นให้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 
อ๋อเหรอ
เลยอะ ของใครเหรอ
หรือขึ้นที่สูง
อุ้ย
สปายนี่สปายนี่
ได้นะ
กูมืดกูมืด
สปายอยู่หน้ากูสปายอยู่หน้ากู
กูมืดกูบอด
ใช่ใช่ใช่
มองอะไรไม่เห็น
กูจะตีให้กูตีให้คมหน่อยคมหน่อย
บอด
เออเอาลินดาเอา
ไอ้ดื้อ
ยังไง
บึ้ม
ดูเหี้ย
อะไรอ่ะ
พัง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 
อ๋อแล้วพูดมันไม่ตามเรามาเลยเหรอพูดมันชอบเสียงดนตรีนะเนี่ย
อุ้ยสนุกเฉย อะไรวะเนี่ย
หนุกเฉย เออหนุกเฉย
หนุกเฉย
หนุกเฉยอ่ะ
หนุกเฉยเฮ้ยเสียงมันยังอยู
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หม่ดอ้าตก
อ้าว เฮ้ยบอกมีนไหวไหมน่ะกูไปช่วยมึงเองเพื่อน
อ้า
ไหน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 
แตก
เฮ้ย
แตก
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะอยู่ข้างล่างเหรอ
ไหวไหวไหวตายแล้วตายแล้ว
ต้อง
ไอ้เด็กเดี๋ยวลงไป
มันตายแล้ว
โอเค
ตุยแล้วตุยแล้วใช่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 
เคลียร์แล้วเหรอนี่คือเคลียร์แล้วใช่ไหม
ไปดูก่อนนะบน
อุ้ย
มีของ
มีอะไรบ้าง
อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ ต้อง
ห้องไหนวะต้องไปห้องไหนวะ
เมื่อกี้ทางนี้ไม่ใช่เหรอเพื่อนเนี่ยมีเค้กอยู่
ใช่ไหมทางนี้
เป็นน้ำจริงอ่ะ
กินเค้กกันเลย
เออ
ชอบเนี้ย
นี่ไง
เอาขุดไปเดี๋ยวขุดไปบ้าน
เอาคุณไปเอาบ้านได้ไหม
ได้ มีตั้งหลายอันเอาไปดิ <laughs> ใครชอบเสียงดนตรี
พูดได้เหรอ
มันบอกว่า
และนี่คือ
ก็เอาละหนึ่ง
อิน
ก็เอาละหนึ่ง
พอเกิดเชดเอ้า
อะไรอ่ะ
อ้าวเหรอ
กำลังอ่าน
อันนี้เบสนะ
เอาไปไหนแล้วอ๋อมันอยู่นี่
ใครเก็บ
อ่ะอ่ะต่อ
ไม่อ่านแล้ว
อ่านต่อเลย
<laughs> มีอ่านต่อด้วย
ไว้ใจ
หนุ่มเฉย
สนุกอะ
รวมกลับบ้านแล้ว3 อันอะไปละ
อุ้ยมีกล่อง
แค่นี้เหรอวะ ของ
เฮ้ย
อุ้ยได้
มันควรจะดีอยู่นี้ไหมเหรอ
มันก็ได้หลายโน้ตนะ
obsidian
เฮ้ยอย่าตกหลุมตรงนี้นะเพื่อนเดี๋ยวกูขุดให้
ไอ้นี่ไงขวานี่ไง iron double axe
หวาน
ขุดเอง
กูเป็นเพชรแล้วดิ
ตกเองเลยนะ
เอ๊ะแต่มันแรงอยู่ปะ
อันนี้ enchant โอ้ย enchant แชนเน็ตเฉย
อ๋อเหรอ
เล่นแรงไม่แรง
กูน่าจะแรงกว่า
นั่นนะ
อุ้ยมันต้องลง
เจอเพลงให้
ไปเรา
หนูต้องลงเหมืองอะ